ช่วง BIZ Talk สนับสนุนโดย BC Event Rental ผู้นำด้านอุปกรณ์จัดงานให้เช่า อันดับหนึ่งของเมืองไทย BC Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า 10,000 ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล Glory Security ผู้จำหน่ายกล้องวงจรปิด IP Camera แบบไร้สายที่ดูได้ในสมาร์ทโฟน และตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาเลตจากประเทศสหรัฐอเมริกา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Life and Real แรงบันดาลใจของคน Gen Y กับผม SatapolCEO ครับ คุณผู้ชมครับในช่วงหลายเทปที่ผ่านมาเราได้นำเสนอเรื่องราวของโอกาสทางธุรกิจ แต่วันนี้คุณผู้ชมต้องตั้งหน้าตั้งตามองให้ดีนะครับ เพราะว่าผมมีโอกาสได้ไปเจอกับบุคคลที่สำคัญท่านหนึ่งนะครับ ท่านผู้นี้นะครับ ท่านเป็นผู้ ทำหลักสูตรที่ผมฟังแล้วต้องประหลาดใจนะครับ มีโอกาสได้พูดคุยกันครับ ท่านนำเสนอว่าหลักสูตรการเรียนการสอนในประเทศไทยนั้นส่วนใหญ่สอนคนให้ออกมาเป็นลูกจ้าง แต่ที่นี่ท่านสอนคนให้มาเป็นเจ้าของกิจการ วันนี้ผมอยู่กับคุณวินเทอร์ผู้ก่อตั้ง Focus Academy ด้านผู้ประกอบการนะครับจากประเทศเนเธอร์แลนด์และสิงคโปร์วันนี้ผมอยู่กับแขกที่สำคัญท่านนี้
เราไม่มีคู่แข่งนะฮะ น่าสนใจไหมฮะ
ครับ
เรามีแต่คู่ค้าครับ
ครับ
เรามีแต่ partnership ครับ
ครับ
เพราะว่าดัชเนี่ยสอนเราว่าอย่าสร้างคู่แข่ง เรามาเป็นคู่ค้ากันดีกว่า
อืมอืม
นะครับ เพราะทุกคนมี segment ของตลาดที่ต่างกันไง
ครับ
ในขณะเดียวกันถ้าเรามา pool กันได้
ครับ
ร่วมมือกันได้ เป็นองค์การพัฒนามนุษย์สากลเพื่อจะยกระดับ
ครับ
HDI หรือคะแนนพัฒนามนุษย์ของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ซึ่งอยู่ระดับ 89 ของโลกเนี่ยนะครับให้ไปสู่ระดับที่สูงขึ้นเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยนะฮะ
ครับ
ผมอยากจะเรียนเชิญคนที่คิดว่าจะเป็นคู่แข่งกันเนี่ยนะฮะมาเป็นคู่ค้ากันดีกว่า มาเป็น
อ่า
partnership กันดีกว่า และร่วมมือกันดีกว่า
ครับ
ขยายออกไปทั้งอาเซียนกันดีกว่าครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสัตพลครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับที่เปิดโอกาสให้เรามาพูดคุยกันในวันนี้
ขอบพระคุณเช่นกันครับ
นะครับ คุณวินเทอร์ครับ Focus Academy คืออะไรครับ
Focus Academy นะครับแปลว่าศาสตร์ที่จะทำให้ทุกคนชัดกับตัวเองครับ แล้วก็เราพัฒนาหลักสูตรนะครับ โดยใช้ลิขสิทธิ์หลักสูตร GPS เวอร์ชัน2.0 เนี่ย
ครับ
นะครับจากเนเธอร์แลนด์นะครับคำถามทำไมถึงใช้เนเธอร์แลนด์
ครับ อืม
นะฮะเพราะว่าเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศแรกในโลกที่ก่อตั้งตลาดหลักทรัพย์ขึ้นมาเมื่อ 400 ปีที่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
นั่นหมายความว่าเขาเก่งเรื่องการค้ามากๆนะฮะบริษัทเชลยูนิลิเวอร์นะครับแมคโคร
อืม
Tops Supermarket นะฮะ ING ต่างๆ
ครับ อือฮึ
ครับผม
หมายความว่าบริษัทเหล่านี้ล้วนมาจากเนเธอร์แลนด์
ล้วนมาจากเนเธอร์แลนด์ทั้งนั้นเลย B-Quik อย่างเงี้ย
อืม
Foremost อย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะ Airbus อย่างเงี้ยครับผม
ครับครับ ท่านกำลังจะบอกว่าเนเธอร์แลนด์มีโมเดลของความสำเร็จอยู่
ต้องเรียนคุณสัตพลอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเรียนจบมาก็มาเป็นเจ้าของกิจการเลย
ครับ
นะครับก็เริ่มเปิดกิจการแรกก็คือโรงเรียน
ครับ
ทำโรงเรียนกวดวิชา
ครับ
นะฮะแล้วก็ขยายสาขาไปทั่วประเทศเนี่ยประมาณ
ครับ
14-15 สาขาแต่ประเด็นก็คือว่าเอ๊ะถ้าเราจะขยายให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้ทำยอดขายให้มันไปถึง100
ครับ ครับ
ล้านพันล้านจะทำได้ไหม
ครับ ครับ
คำตอบคือมันทำไม่ได้
อือฮึ
นั่นหมายความว่าเอ๊ะเราอาจจะเรียนรู้โมเดลธุรกิจมาผิดหรือเปล่า
ครับ
ในฐานะที่เราเรียน MAE
ครับ
ทางด้าน MBA อะไรต่างๆมาหลายๆสถาบันเนี่ยเราก็รู้ว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะใช่
ครับ อืม
ก็เลยได้มีโอกาสได้เดินทางไปทางยุโรปครับไปเรียนรู้ว่าทางเนเธอร์แลนด์ทางเยอรมันสวีเดนเดนมาร์กเนี่ยเขาพัฒนาผู้ประกอบการยังไง
ครับ ครับ
ก็รู้ครับได้เจอคำคำหนึ่งเขาเรียกว่า entrepreneurship ครับ school
อืม ครับ ครับ
โรงเรียนสอนผู้ประกอบการ
ครับ
โอ้โหก็เป็นประเด็นเลยครับว่า เนี่ย มันน่าจะไม่ใช่โรงเรียนสอนลูกจ้างเหมือนที่เราเคยเรียนกันมานะฮะตรงนี้ครับผม
ครับ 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 แล้วทำไมถึงคิดว่าโมเดลนี้เหมาะสำหรับประเทศไทยครับ
คือผมเรียนอย่างนี้นะครับผมตั้งคำถามทุกท่านเลยว่าระหว่างเป็นลูกจ้างกับเป็นนายจ้างเนี่ยท่านอยากเป็นอะไร คำตอบเนี่ยนะผมเช็คมาแล้วเนี่ยมีงาน research รองรับด้วยว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับกว่า 90% เนี่ยอยากเป็นเจ้าของกิจการ
ครับ
แต่การศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมันเป็นการศึกษาเวอร์ชัน 1.0 เวอร์ชัน
ครับ
1.0 คือ หลักสูตรลูกจ้างสอนโดยลูกจ้างจบแล้วเป็นลูกจ้าง
อืม
ไม่สามารถจะพาท่านข้ามผ่านมาฝั่ง 2.0 ได้
ครับ
คือหลักสูตรนายจ้างสอนโดยนายจ้างแล้วก็จบแล้วก็เป็นนายจ้าง
อืม
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าผมได้มีโอกาสได้เดินทางต่อไปที่ทางอเมริกา
ครับ
ไปเรียนรู้ทางแคลิฟอร์เนียกับอาริโซนาเกี่ยวกับเรื่องของผู้ประกอบการนะครับสุดท้ายอย่างนี้ครับคุณสัตพลครับเขาบอกว่า
ครับ
ไม่ต้องมาไกลขนาดนี้
ครับ
ให้ไปที่สิงคโปร์
อืมใกล้บ้านเรานี่เอง
ใกล้บ้านเราเลย
ครับ
ผมก็เดินทางไปสิงคโปร์ก็เลยได้มีโอกาสรู้จักกับมิสเตอร์ชาร์คเฮนริก
ครับ
นะครับซึ่งเขาเป็น partner กับทางโรเจอร์แฮมิงตันนะครับซึ่งก็เปิดโรงเรียนสอนผู้ประกอบการอยู่
อืม อืม
ผมก็ได้มีโอกาสเรียนที่นั่น
ครับ
ก็ใช้เวลาเรียนด้วยเปิดบริษัทที่สิงคโปร์ต่างๆด้วย
ครับ
นะครับก็เรียนอยู่ถึง4 ปีที่นั่นครับผม
ครับ
ครับ
ก็เลยนำองค์ความรู้จากตรงนั้นมาแล้วมาเริ่มต้นในเมืองไทยเจอปัญหาอุปสรรคการยอมรับยังไงบ้างครับ
โอ้โหสนุกมากครับพอเรารู้ว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันใช่เลย
ครับ
คือที่เราเรียนกันทั้งหมดอะเรื่องผู้ประกอบการในประเทศไทยอะมันไม่ใช่วิชาผู้ประกอบการมันไม่ใช่วิชานายจ้าง
ครับ อือฮึ ครับ
เพราะมันเป็นวิชาบริหารธุรกิจ
ครับ
BBA MBA ต่างๆเนี่ยมาสอนกันอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
คราวนี้ประเด็นก็คือว่าก็เลยคุยกับทางมิสเตอร์ชาร์คเฮนริกว่าเฮ้ยผมขอ license ในประเทศไทย
ครับ
มาทำกันในประเทศไทย
ครับ
เขาก็เลยมาร่วมมือกันผมเปิดอยู่ที่ฐานเศรษฐกิจชั้น
อืม
12 ครับ
ครับผม
แล้วก็ทำฝึกอบรมมากำลังเติบโตอย่างเต็มที่เลย
ครับ
19 กันยา 49 ปฏิวัติก็เลยเดี้ยงเลยครับก็เลยต้องปิดกิจการที่นั่น
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้รับเชิญไปเป็นผู้เชี่ยวชาญในกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ
นะครับแล้วก็ทำฝึกอบรมให้กลุ่ม MDIX ก็คือผู้ประกอบการที่มียอดขายตั้งแต่100 ล้านขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็เริ่มขยายตัวขึ้นเราก็เลยรู้ครับว่าตลาดของการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มาก
อืม ครับ
แต่ยังไม่มีแฟรนไชส์ยังไม่มีหลักสูตรที่เป็นมาตรฐานสากล
อืม ครับ
เราถึงมานำเสนอครับ
ครับแล้วหลักสูตรที่พูดเนี่ยหมายถึงว่าทำอะไรบ้างครับมีเนื้อหาอะไรบ้าง
หลักสูตร 2.0 เนี่ยนะครับมีทั้งหมดอยู่ 3 ขั้นตอน
ครับ
ขั้นตอนที่ 1เขาเรียกว่าขั้นตอนของการ self discovery ก็คือการรู้จักตัวเอง
ครับ ครับ
ต้องตอบ 3 คำถามได้นะครับว่าฉันคือใครฉันควรทำอะไรฉันจะสำเร็จยังไง
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเราจะมีเครื่องมือทางจิตวิทยาซึ่งใช้ทฤษฎีของคาร์ลกุสตาฟจุงเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
มาทดสอบแล้วก็มีคัมภีร์ที่เขาบันทึกไว้แล้วเป็น100 ปีเนี่ยนะฮะ
ครับ
ว่าทำแบบนี้จะสำเร็จทำแบบนี้จะล้มเหลว
อืม
นะครับขั้นตอนที่ 2 ก็คือ 2.0 ก็คือว่าเมื่อรู้จักตัวเองชัดแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องหลุดพ้นจากความเป็นตัวเอง
อืม
นะฮะ
ครับ
คนส่วนใหญ่ชอบ branding ตัวเองจนกระทั่งสุดท้ายแล้วก็
ครับ
จะสร้างทีมก็ไม่ได้
ครับ
ก็มาถึงเรื่องของ การสร้างทีมและคราวนี้
ครับ
นะฮะว่าทีมของเราใครเป็นคนเก่งคิดเก่งพูดเก่งทำเก่งวิเคราะห์
ครับ
สร้างพีระมิดกัน
อืม
สุดท้าย ขั้นตอนที่ 3 ก็คือ 2.3 เนี่ยก็คือสร้างระบบหรือสร้าง
ครับ
branding
อืม
ให้มันอยู่ไปโดยไม่ต้องมีเราอยู่อะ
ครับ
แล้วอยู่ได้เป็น 50 ปี 100 ปี อย่างฟิลิปเนี่ยนะครับ
ครับ
นะฮะ Shark นี่เขาเป็นผู้บริหารของฟิลิปมาก่อนเนี่ยบริษัทฟิลิปอยู่มา 120 ปีแล้วครับแต่ยังเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่ครับผม
อืม อืมอืม
ครับ
ฟังดูก็เป็นวิธีคิดหรือการวางโครงสร้างกลยุทธ์ขององค์กรหรือว่าวิธีการเรียนรู้ที่แปลกใหม่เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมแล้วใครบ้างครับที่เหมาะสำหรับการที่จะมาเรียนหลักสูตรเนี้ย
โอ้ชัดเจนมากเลยครับกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือมีอยู่4 กลุ่มกลุ่มที่
ครับ
1 คือภาคการศึกษา
ครับ
นะครับเด็กนักเรียนนะครับที่จะเรียนจบปีสุดท้ายเนี่ยซึ่งทุกสาขาวิชาสามารถที่จะเป็นเจ้าของกิจการได้หมดเลยแต่เราขาดวิชาที่จะพัฒนาให้เขาเป็นผู้ประกอบการ
ครับ ครับ
นะครับตอนนี้ผมก็ไปเปิดศูนย์ในมหาวิทยาลัย top 5 top 10 ของประเทศอยู่
ครับ
นะครับ หลายที่อย่างที่2ครับอย่างที่
ครับ ครับ
2 ก็คือว่า ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยนะครับปัญหาที่ประเทศไทยไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องการทำธุรกิจไม่มีแบรนด์ดังในระดับโลกเนี่ย
ครับ
หรือผู้ประกอบการในระดับโลกเนี่ยเพราะว่าเราขาดการให้องค์ความรู้ผู้บริหารเรื่อง entrepreneurship
อือฮึ
เราสอนกันแต่ leadership leadership
ครับ
พอ entrepreneurship ownership foundership เราไม่สอนเขา
อืม
ก็เลยส่วนใหญ่ผู้บริหารก็ CEO ก็ถูกนำเข้ามาจากต่างประเทศไงสิงคโปร์เข้ามานะครับส่วนที่
ครับ ครับ
3 ครับ SME ครับ
ครับ
นะฮะผู้ประกอบการที่อยากจะยกระดับของตัวเองไปสู่ global entrepreneur ก็คือผู้ประกอบการระดับสากล
ครับ
คุณสัตพลครับ ปีหน้าเนี่ย AEC เข้ามาปลายปีนี้ AEC เข้ามาคำถามก็คือว่า เราคุยกับเขารู้เรื่องเสร็จเนี่ยใครจะเป็นนายจ้างใครจะเป็นลูกจ้างล่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น AEC หรือ Entrepreneurship เนี่ยหรือ SME เนี่ยจะต้องมาเรียนรู้ครับว่าการทำความร่วมมือกันแบบสากลเนี่ยเขาทำกันยังไง
ครับ ครับ
ต่างเชื้อชาติต่างศาสนา
อืม
ต่างเผ่าพันธุ์แต่ต้องทำงานร่วมกันได้
อืม ครับ
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
อืม
cosmopolitan นะครับซึ่งดัชเนี่ยนะครับเขาทำเรื่องนี้มากว่า
อือฮึ
400 ปีละ
ครับ
นะครับสุดท้ายสำคัญมากเลย ผมอยากจะเรียนเชิญครับ แฟรนไชส์นะครับเรามีแฟรนไชส์อยู่
ครับ อืม
สำหรับ นักพูดวิทยากรต่างๆ
อืม ครับ
นักฝึกอบรม
ครับ
นะครับที่มีรายได้อยู่ในหลักหมื่นหลักพันอยู่เนี่ยนะถ้าต้องการที่จะยกระดับตัวเองมีรายได้ต่อวันเป็นหลักแสน
อืม อืม
หรือหลักล้านเนี่ยนะครับให้มาเรียนรู้จากที่นี่ว่าเครื่องมือของเราจะ
อืม
support ยังไงบ้าง
ครับ
แล้วเราเปิดกว้างมากนะครับขนาดที่ว่าให้ใช้แบรนด์ของท่านนั่นแหละ
ครับ อืม
แต่ใช้เครื่องมือระบบ GPS ของ Dutch Model ได้เลยครับผม
อืมอันนี้ก็เป็นโอกาสไม่น้อยนะครับคุณผู้ชมผมเชื่อว่าใครที่กำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจช่องทางในการเรียนรู้ใหม่ผมว่า Focus Academy เป็นคำตอบที่ดี สุดท้ายในช่วงก่อนจะเบรก
ครับ
นะครับธุรกิจนี้เนี่ยคู่แข่งเยอะไหมครับ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับเราไม่มีคู่แข่งนะฮะ
อืม
น่าสนใจไหมฮะ
ครับ
เรามีแต่คู่ค้าครับ
ครับ
เรามีแต่ partnership ครับ
ครับ
เพราะว่าดัชเนี่ยสอนเราว่าอย่าสร้างคู่แข่ง
อืม
เรามาเป็นคู่ค้ากันดีกว่า
อืม
นะครับเช่น Unilever เนี่ยนะครับเขามียาสระผมตั้งแต่
ครับ
Dove Sunsilk Clear
ครับ ครับ
แต่อยู่ในบริษัทเดียวกันเพราะทุกคนมี
อืม
segment ของตลาดที่ต่างกันไง
ครับ
ในขณะเดียวกันถ้าเรามา pool กันได้
ครับ
ร่วมมือกันได้
อืม
เป็นองค์การพัฒนามนุษย์สากลเพื่อจะยกระดับ
ครับ
HDI หรือคะแนนพัฒนามนุษย์ของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ซึ่งอยู่ระดับ 89 ของโลกเนี่ยนะครับให้ไปสู่ระดับที่สูงขึ้นเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยนะฮะ
ครับ
ผมอยากจะเรียนเชิญคนที่คิดว่าจะเป็นคู่แข่งกันเนี่ยนะฮะมาเป็นคู่ค้ากันดีกว่ามาเป็น
อ่า
partnership กันดีกว่าและร่วมมือกันดีกว่าขยายออกไปทั้งอาเซียนกันดีกว่า
ครับ ผมเชื่อว่าการร่วมมือกันของคนไทยนะครับผู้ประกอบการไทยก็จะสามารถสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศเราได้แล้วก็เพื่อที่จะรองรับการเติบโตในปลายปีนี้นั่นเองนะครับ ก่อนเบรกจริงๆนะครับเป้าหมายของคุณวินเทอร์มองยังไงครับในปีนี้
คือเป้าหมายของเราเนี่ยนะครับปีนี้เนี่ยนะฮะเราก็รอจังหวะมาตลอดเวลาเลย10 ปีเนี่ยนะประเทศไทยพอจะขับเคลื่อนงานใหญ่หน่อยมันก็มีปัญหาการเมืองอะไรต่างๆให้ทราบเถอะครับว่าปัญหาการเมืองเกิดจากปัญหาเศรษฐกิจปัญหาเศรษฐกิจเกิดจากปัญหาสังคมเพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียนเชิญ
ครับ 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 อืม
นะครับคนที่มีจิตวิญญาณของการเป็นผู้ประกอบการและอยากจะช่วยแก้ปัญหาสังคมด้วยเพราะเดี๋ยวเราจะมีเวอร์ชัน
ครับ ครับ
3.0 ก็คือผู้ประกอบการสังคม
อืม อ่า
มาเรียนที่นี่แล้วได้วุฒิปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกที่กระทรวงศึกษาธิการรับรองด้วย
ครับ
ผมอยากเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาและมาร่วมพัฒนาประเทศไทยไปด้วยกันครับ
ครับเดี๋ยวสักครู่เราจะมาคุยกันในช่วง 3.0 นะเวอร์ชัน 3.0 นี่คืออะไรแต่ว่าทราบว่ามีเคสที่ประสบความสำเร็จ
โอ้มีเลย
วันนี้มาพูดคุยกันด้วยคุณผู้ชมพักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปกับ
ใช่
Life and Real สักครู่เดียวครับ